อุ๊ย
ติดต่อเรื่องอะไรครับ
อีสกปรกเนี่ยเห็นไหม แกเป็นแค่คนใช้ ไม่ต้องมาถามฉันหรอก ฉันจะมาสมัครงานที่นี่ ดูสิสารรูปเหงื่อใคร อีสกปรกจริงๆเลย ขนาดซักผ้ายังต้องซักมือเลย เครื่องซักผ้าสักเครื่องหนึ่งก็ยังไม่มี แหวะ ดูสิ พูดแล้วยังมาทำคิ้วแตกอีก ใช้ไม่ได้ หนวดเขาก็เฟิ้ม ขนาดนี้ เป็นคนใช้ทำไมไม่รักษาเนื้อรักษาตัวให้มันดี แหวะ สกปรก ยี่ ไอจะขยี้อยู่ให้แยก
คนละเรื่องด้วยตะเกียะ
นี่แย่มากๆเลยนะครับ คนใช้ของคุณน่ะ ทำขาของผมเปื้อนไปด้วยแฟบ แถมยังคิ้วแตกอีกด้วย ผมเนี่ยขาเปื้อนไปหมดเลยครับคุณ
ไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรครับ
พอดีว่าผมจะมาสมัครงานนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการครับ
คุณเรียนจบอะไรมาครับ
ผมเรียนจบรัฐศาสตร์ครับ
สาขา
ยิงธนูครับ
อืม
ผมเป็นนักกีฬาครับ ผมมีความสามารถ ผมจึงจะมาสมัครงานที่นี่ครับ รับรองถ้าคุณได้ผมเข้าไปทำงานที่นี่ บริษัทของคุณจะเติบโตยิ่งขึ้นไปครับ ว่าแต่ว่าท่านประธานน่ะ อยู่ไหนล่ะครับ
สวัสดีครับท่านประธาน
นั่งเถอะ ไม่ต้องลุก
อุ๊ย ท่านประธาน
พรุ่งนี้คุณจะมาเป็นผู้จัดการที่นี่ใช่ไหม ผมว่าคุณไม่ต้องมาแล้วแหละ และผมจะบอกอะไรให้ คนเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และที่สำคัญ เอาเวลาดูถูกคนอื่น ไปพิจารณาตัวเองดีกว่าครับ คงคิด
ครับ
จำไว้นะ คนเราอย่าดูถูกใครเป็นอันขาด เพราะคนทุกคนมีชีวิตจิตใจ
ท่านประธานครับ แต่คือ
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ผมไม่ได้อยากฟังเสียงคุณพูดต่อไปอีกแล้ว คนอย่างคุณ
อุ๊ย
อุ๊ยทำไมครับ เป็นหนุ่มกรรชัยเหรอ
ท่านประธานครับไม่ต้องสโลว์เดี๋ยวผมทำในคอมให้
อ๋อ
โอ้ยจะเดินอีกนานไหมเนี่ย เฮ้อ